ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเครื่องอีกสัก 2-3 เครื่องได้นะครับ ที่ยังไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราก็ผมต้องขออนุญาตไปเรา คอร์สของเราต้อง ไปต่อเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องที่ติดเนี่ยเดี๋ยวจะ หาทางแก้ให้ ทางแก้สุดท้ายก็คือ Run Virtual Machine นะครับ ผมมี VMware ให้ ก็ ตัว Windows 7 ตัวนี้เลย นะครับ ผมก็ลงให้ดูทุกอย่างผ่านเฉย ไม่รู้ว่าทำไมเครื่องเราถึงไม่ผ่านครับ ไม่รู้สาเหตุจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันทำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าทางเลือกสุดท้ายเนี่ยก็คือ Run VM เลยนะครับ VM ตัวนี้แรม2กิกเท่านั้นเองถ้าเครื่องอาจารย์มีแรมทั้ง4กิกเนี่ยก็รันได้ แต่ถึงแม้ว่าเครื่องอาจารย์จะรันผ่านทุกอย่างราบรื่นนะครับ อาจารย์อยากจะได้ VM ตัวนี้ไปใช้ก็ได้ เผื่อว่าเครื่องนักเรียน มีปัญหาเหมือนเครื่องบางห้องในห้องนี้ นะครับ ก็จะเอาไปแก้ไข ก่อนได้นะครับ
ไม่มีความน่าเชื่อถือ
เดี๋ยวผมจะทำให้มันผอมๆหน่อยสลิม
ไม่รู้ ว่าไม่มีเกี่ยวกับ
ใช้เนื้อที่ประมาณสัก
ปี
เท่าไหร่นะครับครั้งที่แล้ว10กิกได้มั้ง VM ตัวนี้นะครับ6 ถึง 10กิกครับจำตัวเลขไม่ได้แล้ว
รู้ที่ไม่อยู่
งั้นเดี๋ยวเรา life go on นะครับชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปนะโอเค
ก็